สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Aim to Earn นะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กันกับเกม Heroes and Empire นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับใน 2 เรื่องหลักๆด้วยกันของตัวเกม Heroes and Empire นะครับหนึ่งเรื่องแรกก็คือในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับกับระบบตัวมือถือนั่นเองนะครับกับเรื่องที่2นะครับก็คือในส่วนของระบบ staking หรือระบบฝากแล้วก็รับเปอร์เซ็นต์ของตัวเกม Heroes and Empire นั่นเองนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับก็ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับเป็นการรีวิวแล้วก็อัปเดตข่าวสารของตัวเกม Project NFT เท่านั้นนะครับใครที่จะตัดสินใจลงทุนอะไรก็อย่าลืมทำการศึกษาเพิ่มเติมกันให้ดีๆด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าจากตัวเกม Heroes and Empire นะครับ ล่าสุดที่เป็นตัว patch 0.7.1 เนี่ยนะครับ เขาได้มีการอัปเดตครับในการเปิดตัว Beta Test ของระบบบนมือถือแล้ว คือสามารถเล่นทั้งตัว iOS กับ Android ได้นะครับ ก็คือจะเป็น 2 ลิงก์ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมกันได้นะครับสำหรับ iOS นะครับ อย่าลืมทำการโหลดตัวแอป Test Flight ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกลับไปคลิกที่ตัวลิงก์ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่ลิงก์ที่จะดาวน์โหลดตัวเกม Heroes and Empire ให้นะครับ ในส่วนของตัว Android เนี่ยก็จะสามารถกดลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลด install ได้ทันทีเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการ โหลดนะครับลงมือถือของเราแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราจะต้องมาทำการลิงก์ Account นะครับก่อนที่จะสามารถล็อกอินเข้าตัวเกมบนมือถือได้นะครับ โดยในการเข้าไปลิงก์เนี่ยให้เขาไปที่หน้าเกมนะครับบนตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยแหละทำการเข้าเกมไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วไปที่มุมซ้ายบนของหน้าจอตัวเกมตรงนี้นะครับที่จะเป็นไอคอนของตัวเรานั่นเอง คลิกเข้าไปก่อนนะครับตรงนี้ และทีนี้เนี่ยให้ไปในส่วนของตัว setting นะครับ คลิกเข้าไปที่ setting ก็จะมีมาให้ของเราในมุมซ้ายล่างอันนี้เลยนะครับ ก็คือการ link account เราเนี่ยสามารถ link account ได้อยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างดั้งเดิมที่เราทำการลิงก์อยู่แล้วเนี่ย ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว MetaMask นะครับ อันนี้ และทีนี้เนี่ยเขาจะมีอีก 2 ช่องทางเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เราสามารถทำการลิงก์ได้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวการลิงก์ส่วนของอีเมลนะครับ อีกอันหนึงก็คือ Facebook นั่นเอง ในการลิงก์แบบอีเมลเนี่ยก็คือให้คลิกลิงก์เข้าไปนะครับ พอดีอันนี้ผมลิงก์ไปแล้วนะ ก็เลยจะเข้าไม่ได้คือให้เราทำการคลิกเข้าไป แล้วก็ใส่ตัวอีเมล username password เอาไว้ให้เรียบร้อย แล้วมันก็จะมีอีเมลส่งมาให้เรานะครับทำการ verify เราก็ไปคลิกในตัวอีเมลที่เขาส่งมาให้เรา เท่านั้นก็เรียบร้อยครับ สามารถเข้าไปเล่นในส่วนของบนแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Facebook ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลิงก์นะ ก็คือให้ทำการคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นตัวตรงเนี้ยให้เราทำการล็อกอินusername password นะครับ แล้วก็จะทำการเชื่อมต่อได้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ2 2-3 ขั้นตอนตรงนี้เราก็สามารถเล่นบนมือถือได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบ staking นั่นเองนะครับ ก็ตัวระบบ stake เนี่ยเพิ่งเปิดออนไลน์ให้เราเข้าไป stake กันได้นะครับ เมื่อวันนี้เองก็คือวันที่ 11 มกราคมนะครับ เวลา 7:40 UTC นะครับ หรือก็คือประมาณบ่าย 2:40 ของเมืองไทยนั่นเองนะครับ โดยวิธีการเข้าไป stake เนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ตัว stake.heroesempire.com ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วทำการ connect ตัว wallet นะครับ แล้วก็เลือกตัว wallet กระเป๋าที่เราใช้ในการเก็บตัวเหรียญโทเค็น HE นั่นเองนะครับ โดยส่วนของผมเนี่ยจะเป็นตัว MetaMask นะครับ ก็ทำการ connect ไปเลยนะครับ และในส่วนของตัว staking dashboard ตรงนี้เนี่ย มันจะมีอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปกันทีละส่วนนะครับ โดยในส่วนทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ หลังจากเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เราทำการ stake เอาไว้นะครับ มันก็จะมีการบอกว่า โอเค ตัวยอดในกระเป๋าของเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราอ่ะได้ทำการ stake เข้าไปเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาครั้งแรกมันอาจจะขึ้นยอดศูนย์นะครับ โดยวิธีการ stake ง่ายๆเนี่ยก็ให้เราทำการกด stake เข้าไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่จำนวนยอดที่เราต้องการ stake นะครับ แล้วก็กด stake ก็จะขึ้นยอดตรงนี้ขึ้นมาให้เรานั่นเองนะครับ โดยที่ข้างล่างเนี่ยหลังจากที่เราทำการ stake เอาไว้แล้วเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของตัว reward ตอบแทนกลับมานะครับ ก็สามารถเอากดทำการ restake กลับไปก็ได้นะครับ หรือต้องการเคลมกลับออกมาเข้าตัวกระเป๋าของเราก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของความทางด้านขวามือตรงนี้ ก็จะมีในส่วนของตัว total stake อันนี้ก็จะเป็นตัวจำยอดรวมทั้งหมดที่มีการ stake ในปัจจุบันนะครับ ก็ที่ณเวลาที่ผมทำวิดีโอเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,780,000 HE token นะครับได้ที่ทำการ stake อยู่นะ แล้วก็ตัว reward ผลตอบแทนเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว APY นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ ในส่วนของ APY เนี่ยอยู่ที่ 179.2%ถามว่า APY คืออะไรนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ทำการ stake นะ ก็ต้องบอกว่า APY เนี่ยย่อมาจาก annual percentage yield นะครับ ง่ายๆก็คือเป็นดอกเบี้ยทบต้นนะครับ อยู่ที่ว่าเนี่ยเราทำการทบต้นด้วยความถี่เท่าไหร่นะครับ โดยที่วิธีการคำนวณ APY ของทางตรงนี้เขาเนี่ยเขาคำนวณมาโดยการเอาจำนวน reward นะครับที่เขาอ่ะจะให้เนี่ยต่อเดือนนะครับ มาหารจำนวนคนที่ทำการ stake ทั้งหมดเนี่ยแล้วคูณจำนวนเดือนเข้าไปหรือก็คือประมาณ 12 เดือนนั่นเองนะครับ ถามว่าผมเอาตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับ สามารถเข้าไปดูในส่วนของตัว document ตรงนี้ได้นะครับ ขวาบนคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นข้อมูลในส่วนของการ staking นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว reward ที่เขามาให้ ก็คือตัว reward เขาเนี่ยคำนวณมาจากในส่วนของตัว treasury ของเขานะครับ ทุนสำรองของเขาว่าในรายได้ของแต่ละเดือนที่เกิดขึ้นในส่วนของตัว economy ของ Heroes and Empire เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ในช่วงเดือนมกราคมปี 2022 เนี่ยจะมีในส่วนของตัว Reward เนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านเหรียญ HE นะครับ แปลว่าตรงเนี้ยอัตราส่วนผลตอบแทนเขาเนี่ยจะอัปเดตเป็นรายเดือนนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์มีนาจะเป็นเท่าไหร่เขาก็จะมาประกาศในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วเขาถึงเอามาคำนวณในส่วนของตัวผลตอบแทนมาให้เรานั่นเอง ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า APY คือreward ต่อเดือนนะครับ หารจำนวนคนที่ stake ทั้งหมดคูณ 12 เดือนนั่นเองนะครับ ก็เลยได้ออกมาเป็นตัวเปอร์เซ็นต์อันนี้นั่นเองนะครับ ถามว่าคำนวณตรงไหมเดี๋ยวผมจะพาไปลองคำนวณกันดูนะครับ เขาบอกว่าผลตอบแทนทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 1 ล้านใช่ไหมครับ 1 ล้านเนาะ ปัจจุบันเนี่ยมีคน stake ทั้งหมดเนี่ย6,788,187.3 นะครับ อยู่ที่ 1 ที่ตรงนี้แล้วก็คูณ 12 เข้าไป ก็จะอยู่ที่ 1.76 ตรงนี้แปลว่าคูณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือคูณ 100%เข้าไป ก็จะอยู่ที่ 176.77%นั่นเองนะครับ ก็ใกล้ๆเคียงกันตรงนี้เนาะจะมีการอัปเดตสวิงขึ้นลงบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็แปลว่าในส่วนของ APY เป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ทบเลยนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็คือในส่วนของตัว APR นะครับ ก็ถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 177 นะครับ APY นะครับ แปลว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ทำการทบต้นเลยเนี่ย ฝากเข้าไปครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้เลยทั้งปีนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 102.03%นั่นเองนะครับ ก็ในการ stake นะครับ เวลาเราได้ทำการ stake ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี reward ขึ้นด้านล่างถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดสมมุติอันเนี้ยเราต้องการฝากกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อทำการทบต้นกลับไป เราสามารถทำเป็นรายวันก็ได้รายสัปดาห์ก็ได้นะครับ ให้เรามากด restake ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการ restake เข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไป และทีนี้เนี่ยในการที่เราฝากเอาไว้แล้วเนี่ยเกิดวันใดวันหนึ่งเราอยากจะถอนออกมาขายนะครับ เราสามารถทำการกดตัว submit withdrawal ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะใส่จำนวนที่เราต้องการถอนออกมาเลย แต่ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยตัว HE token เนี่ยมันไม่ได้ถอนออกมาให้เราได้ทันทีเลยนะครับ ก็ตรงนี้เขาจะมีการเขียนเงื่อนไขอยู่เนาะในการถอนออกมาเนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการประมวลผลนะครับ ก็คือตัว HE token เนี่ยจะเข้าสู่กระเป๋าของเรานะครับ หลังจากมีการประมวลผลไปแล้วทั้งหมดเนี่ย 86,400 บล็อกนะครับ หรือประมาณนะครับ expected ตรงนี้คือ 3 วันนั่นเองนะครับ โดยระยะเวลาเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาข้างล่างมาให้ของเรานั่นเองเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ withdrawal เนาะจะเป็นอีกช่องหนึ่งที่ตอนนี้ผมไม่มีนะครับ ตรงนี้ ประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับในส่วนของการฝาก staking ของตัว Heroes and Empire ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าตัวเองอยากเข้ามาฝากอยากลองดูเนี่ย ก็สามารถเข้ามาลองทำในตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างให้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารข้อมูลดีๆที่จะคอยมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ